เอ้ยมีของเล่นใหม่ด้วย
บ้านท่านประธานครับรปภที่พ่อมจ่าบอกว่าบ้านท่านประธานเหรอคะบอกประธานไหนอ่ะ บอกว่าอ๋อเมื่อกี้เนี่ยบ้านประธาน เลยถามว่า มันเนี่ยนะเป็นประธาน เนี่ยหน้าตาท่านประธานหมู่บ้าน
ประธานอะไร ประธานอะไรครับ
ประธานหมู่บ้านเขาว่ารปภเขาบอกประธานหมู่บ้าน อยากจะหาเป็นภาษาอังกฤษ
วันนี้เราจะไปขุดแท้วันที่ไหนดีครับเนี่ย
อ๋อมึงแห้วคนเดียวเหรอกูไม่แห้วด้วย เจ้าพระยาถิ่นผม
หมายก็ยังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรลองดู
เดี๋ยววันนี้พาไปทัวร์ลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเปิดหมายใหม่ยังไม่รู้เหมือนกันขับเรือไปเรื่อยแล้วกันสองคนที่อ่ำนะครับ เดี๋ยวก็รู้สภาพ
ตอนนี้ท้องฟ้าเป็นใจมาก มีโอกาสที่จะตกประมาณ 80%
80%
เท่าที่ผ่านมาเมื่อกี้คลื่นลมสงบ แม่น้ำราบเรียบมาก
อะไรโอ๊ต เอา
เสร็จ ยังไม่ได้ร้อยสายด้วย
งานมันเยอะช่วงนี้ครับ ทำใจ
กบขายดีว่างั้น
ส่งไม่ทันครับ
เมื่อวานมาเทสเรือเป็นไงบ้างครับ เอากระดกกระดก
เอาวางไงนะ ลืม ก็เป็นรอยหมดสิ ยกขึ้นมาออกมาก่อน มันต้องวางหน้านู้น
มือใหม่อย่างเงี้ยครับ ต้องใช้เวลาสักหน่อย
อย่าลากอย่าลาก
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
บวกทางนี้นะ